สำหรับ วันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ ไม่ได้ DIY ต้นไม้ แต่ว่ามาให้ปุ๋ยบำรุง ฟิโลเดนดรอนเบอร์กินนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ สามารถอยู่ในอาคารบ้านเรือนได้นะคะนำไปตั้งตกแต่งในบ้านของเราได้นะคะ เป็นฟิโลเบอร์กินนะคะ วันนี้มาให้ปุ๋ยบำรุงต้นไม้ก็เหมือนคนนะคะ ต้องการอาหาร ก็ถ้า มีของใกล้มือใกล้ตัวนะคะ วันนี้ก็ หยิบมาใช้สิ่งที่จะต้องมีในวันนี้นะคะ ครูเตรียมแบบง่ายมากๆนะคะสำหรับการบำรุงต้นไม้ในวันนี้สวัสดีค่ะ ท่านที่กำลังรับชมนะคะ วันนี้มาบำรุงกันนะคะตัวนี้มันก็เป็นตอที่แตกออกมานะคะ ก็รอให้โตกว่านี้นิดนึงก็จะจับแยก เฉือนจับขยายพันธุ์นะคะ จับ เขาแตกออกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวครูบำรุงให้ใบเขาใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ตัวโน้นนะคะก็จะ สิ่งที่จะต้องเตรียมไม่ยากเลยนะคะ ตัวนี้วันนี้เราก็เตรียมอันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังดีมากๆนะคะ เป็น วิตามินเป็นที่รู้กันเนาะว่าไอ้เครื่องดื่มมันเป็นวิตามิน B รวม B3 B5 B6 B12 ตัวนี้ก็เป็นการบำรุงพืชได้อย่างดีนะเร่งการเจริญเติบโตใบใหญ่เร็ว แตกหน่อแตกกอเร็วนะคะส่วนตัวอันนี้นะคะ อันนี้เป็นนมรสจืดนะคะ ที่เราจะใช้ใครมีแบบไหนใช้แบบนั้น จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะนำมาใช้ไอ้เหลือๆนั่นแหละ เรานำมาใช้ได้นะคะเราจะมาเร่งโตต้นไม้กันในวันนี้แบบสูตรง่ายๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ผงชูรสใช้เข้าไปนิดหน่อยเพื่อไปขยายรากด้านล่างนะคะ ให้เข้าส่งอาหารให้ด้านบนได้ดีขึ้นนะคะเอาเตรียมน้ำเอาไว้ตัวนี้นะคะ วันนี้ครูในบัวนี้ก็น้ำประมาณ2 ลิตรนะคะ2 ลิตรเราก็ใส่ชูรสประมาณนี้ เล็กน้อยนะคะ ปลายช้อนๆแบบนี้ ผงชูรสไปขยายรากไม้มงคลของเรานะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ตัวนี้มีไว้ประจำบ้านอีกเหมือนกัน ไม่ว่าไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลนะคะ ต่างๆ พืชผักสวนครัวใช้ได้นะคะก็จะเป็น ผงชูรสปลายช้อนนิดๆนะคะ อันนี้ส่วน นมนะคะ นมก็2 ช้อนนะคะ ครูจะใช้2 ช้อนแกง ก็ตัวนี้เหลือเล็กน้อยก็นำมาใช้ได้นะคะ ตัวนี้เป็น6 6 6 6 เติมอีกนิด นะคะ ใส่เยอะเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะคะ ตัวนมนี้ก็เอารสราดเข้าไปพืชก็จะสามารถดึงเข้ามาใช้ได้ ทันทีนะคะ รับทางใบได้เลย ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังก็เราจะใช้1 ฝานะคะ1 ฝา หอมนะคะหอมหวานเลยวันนี้ เครื่องดื่มก็หอมนมก็หอมนะคะ เป็นหอมหวานเลยนะคะวันนี้ เสร็จแล้วตัวนี้คนเสร็จ รดได้ทันทีนะคะ รดได้ทันทีเลยฟิโลเบอร์กินของเรา ก็ แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ สัปดาห์หนึ่ง2 ครั้ง ใครไม่มีเวลาจริงๆทำสัปดาห์ละครั้งนะคะ ก็จะได้ต้นไม้มงคลที่งดงามสม่ำเสมอนะคะตรงนี้ลดเข้าไป อย่างอื่นที่ต้องการให้ใบสวยใช้ได้หมดเลยนะคะแล้วการลดแบบนี้มันเป็นการไปล้างฝุ่นให้เขาด้วยนะคะฝุ่นละอองที่อยู่บนใบบางครั้งบ้านอยู่ติดถนนบ้านใครที่อยู่ติดถนนฝุ่นจับเยอะๆทำวิธีนี้นะคะใบเขาจะเงางามขึ้น นะคะใบก็จะเงางามเพราะว่ามันล้างฝุ่นแล้วไอ้ตัวนมกับเครื่องดื่มก็เป็นสารเคลือบได้อย่างดีนะคะทำให้เขามีความเงางามนะคะบ้านครูอยู่ติดถนนครูจะต้องใช้ประจำไม่ว่าจะเป็นกวักมรกตหรือรวยไม่เลิกก็จะต้องใช้วิธีนี้รดประจำนะคะก็จะวันนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรที่นำมาแจกกันในวันนี้มันไม่เป็นอันตรายนะคะไม่ว่านมหรือเครื่องดื่มตัวนี้นะคะ ก็ใส่พอประมาณ ใส่ ปริมาณพอเหมาะมันไม่เป็นอันตรายกับ ไม้มงคลนะคะพืชต่างๆก็อย่าไปเททั้งขวดถ้าเททั้งขวดมันก็น็อกได้เพราะว่ามันเยอะเกินไปนะคะก็ใช้ ตัวนี้2 ลิตรก็เครื่องดื่ม1ฝาลองดูนะคะเดี๋ยวครูมาอัปเดตให้ได้ดูอีกเพราะว่าวันที่จะมาเฉือนตรงนี้วันที่มันจะมาแยกกอเดี๋ยวครูมาอัปเดตให้ได้รับชมอีกนะคะสำหรับในเรื่องของปุ๋ยอย่างอื่นใช้ได้นะคะเราก็รดราดอย่างอื่นได้ด้วยไม่เฉพาะตัวนี้นะคะไอ้แบบนี้ ต้องการให้ใบสวย เราก็ลดลงไปได้เหมือนกันนะคะ เป็นสูตรที่นำมาแจกมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะก็สำหรับไม้ประดับไม้มงคลนะคะก็จะอย่างตัวนี้ใช้ได้นะคะเงินไหลมาแล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน นะคะมีใครถามเพิ่มเติมไหมในวันนี้นะคะ ก็นานแล้วเนาะไม่ได้มา บอกสูตรบำรุง <laughs> จริงๆมันมีความจำเป็นมีความสำคัญนะคะในเรื่องของปุ๋ยบำรุงต้นไม้นะคะแล้วก็การดูแลการที่มันเป็นโรคต่างๆเดี๋ยวครูจะนำมาให้ได้เห็นกันตรงนี้แหละเนาะ วันนี้มีใครจะถามเพิ่มเติมไหมคะสำหรับเรื่องปุ๋ยนม ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องที่ครูใช้จะเป็นอันไหนก็นำมาใช้นะคะเป็นรสจืดหรือนมถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองก็ได้เหมือนกันนะคะ ไอ้ส่วนเครื่องดื่มก็อันไหนก็ได้นะคะยี่ห้อไหนก็หยิบ หยิบมาใช้นะคะ เป็นอันไหนก็ได้ส่วนผงชูรส อย่าไปใส่เยอะเกินนะคะก็ปริมาณพอเหมาะเพราะว่าไอ้โมโนโซเดียมกลูตาเมตสารตัวนี้นะคะมันก็ไป ช่วยในเรื่องของระบบรากแต่ก็อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะเร่งออกดอกออกผลนะคะตัวนี้ถ้าใช้กับไม้ผลต้องการจะให้เร่งดอกเขาใช้ผงชูรสร่วมเข้าไปด้วยนะคะในการที่จะเร่งดอกเร่งออกดอกออกผล นะคะตัวนี้ไอ้ส่วนเครื่องดื่ม ก็ใช้ ในการบำรุงแตกหน่อแตกกอเร็วนะคะ มีใครจะถามไหมวันนี้น้ำนะคะน้ำก็ถ้าใครมีบัวใหญ่กว่านี้ นะคะก็ประยุกต์ได้มันไม่ต้องเป๊ะแบบครูเป๊ะนะคะบัวใหญ่กว่านี้เราก็เพิ่มปริมาณได้นะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ